เพจบริการเติมเกม Mangpor เติมถูกเติมไว high speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัย ได้ทั้งระบบ iOS และ Android ครบเครื่องเรื่อง eFootball นอกจากนี้ยังมีบริการเกมชั้นนำมืออื่นอีกมากมาย สนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่าง เพจแท้คนติดตามมากกว่า 40,000 คนแล้วนะครับ สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ TAJAN VDO วันนี้ผมก็จะมาเปิดการตั้งค่า Play Setting ของผมให้ทุกคนดูนะว่าผมตั้งค่ายังไงกันบ้างนะ ถึงได้เล่น flow เล่นลื่นเล่นลื่นไหลอะไรประมาณนี้นะทุกคนนะก็เห็นหลายคนคอมเมนต์เข้ามาเยอะอยู่นะว่าพี่ตั้งค่ายังไงบ้างนะ ผมก็จะมาเปิดให้ดูกันไปพร้อมๆกันในคลิปนี้เลยนะทุกคนนะว่าผมตั้งค่ายังไงบ้างนะทุกคนนะก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ คลิปนี้ขอ 200 ไลค์เหมือนเดิมนะทุกคนนะก็ถ้าใครรอตั้งค่าตามอยู่ก็ดูคลิปนี้แล้วไปตั้งค่าตามได้เลยนะทุกคนนะก็ไปดูการตั้งค่ากันเลย ถ้าใครไม่ตั้งตามก็ไม่เป็นไรนะทุกคนนะอยู่ที่ความถนัดของทุกคนเลยนะ ก็มาดูอันที่ตัวแรกเลยนะทุกคนนะก็คือการตั้งค่าแบบมีปุ่มแล้วก็แบบไม่มีปุ่มนะทุกคนนะก็คือ Touch and Flick นั่นก็คือการตั้งค่าแบบไม่มีปุ่มเลยนะทุกคนนะเราจะ touch แค่หน้าจอแค่นั้นเองนะทุกคนดูแบบนี้นะ มันก็จะไม่มีอะไรเลยนะทุกคนนะแต่ว่ามันจะแตะแบบฝั่งซ้ายฝั่งขวาเหมือนเดิมแค่มันจะไม่มีปุ่มนะทุกคนนะเวลาเราส่งแบบนี้เราก็ต้องแตะหน้าจอฝั่งขวาเลื่อนใส่ตัวที่เราจะให้ประมาณนี้นะทุกคนนะการตั้งค่าอันแรกนะก็คือการ touch นะต่อมาก็คือคลาสสิกนะทุกคนคลาสสิกนี่ก็คือจะเป็นแบบมีปุ่มที่ทุกคนเล่นอยู่นั่นเองนะทุกคนนะก็คือหลายคนก็น่าจะเป็นแบบคลาสสิกเกือบทั้งหมดนะยกเว้นคนที่แบบเล่น touch screen หน้าจอมาตั้งแต่ทีแรกแล้วนะทุกคนก็ต่อมาก็อันที่2นะก็คือก็ปุ่มอนาล็อกนั่นเองนะทุกคนก็ปุ่มอนาล็อกก็จะมี off move แล้วก็ fix นะทุกคนนะผมก็จะตั้งค่าเป็น off Y นะสำหรับปุ่มอนาล็อกนะทุกคนนะก็คือปุ่มบังคับด้านซ้ายมือของเรานั่นเองนะก็มันก็เวลา touch screen แบบนี้มันก็จะแบบไม่ต้องไปดูว่าปุ่มอยู่ตรงไหนนะทุกคนก็ touch ได้เลยก็จะสะดวกสบายนะทุกคน ต่อมาก็เป็นการเปลี่ยนตัวนะทุกคนนะก็จะมี assist กึ่ง auto แล้วก็ manual นะทุกคนนะก็จะประมาณนี้เลยนะผมก็จะตั้ง assist ไว้นะก็มาต่อมาก็เป็นอันที่4นะทุกคนก็คือขนาดของปุ่มนั่นเองนะทุกคนนะผมก็จะตั้งเป็นระดับกลางไว้นะทุกคนนะเพื่อจะให้มันสมดุลนะทุกคนไม่เล็กไปแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไปนะก็จะประมาณนี้ต่อมาแล้วก็เลื่อนลงมานะทุกคนนะก็จะมีแผงควบคุมเกมรับนะทุกคนนะและก็เกมรุกนะก็จะมี standard แล้วก็ไม่ standard นะทุกคนนะผมก็จะไม่ได้ใช้ standard นะทุกคนเพราะว่า standard มันเล่นยากนะเพราะว่าเวลาเรากดไล่บอลมันไม่วิ่งไล่บอลให้เรา auto นะทุกคนเราต้องบังคับเองนะถ้าเป็นอีกตัวที่ผมใช้นะตัวที่2นี้ก็คือมันจะแบบเวลาเรากดไล่บอลแบบนี้มันจะไล่บอลอัตโนมัติ แล้วก็บังคับเองได้ด้วยนะทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะ ก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะ ปุ่มเกมรับแล้วก็เกมรุกนะ ถ้าใครเล่นเป็น standard อยู่แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนตามนะทุกคน ถ้าถนัดตรงนั้นแล้วนะ นี่เลยทุกคน เกมรุกแล้วก็เกมรับก็จะเป็นประมาณนี้ ปุ่มแทง แล้วก็ปุ่มไล่บอลอะไรก็อยู่ตรงกลางเหมือนเดิมนะทุกคน แล้วอันที่ 3 ก็คือความทึบของปุ่มแค่นั้นเองนะทุกคนก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร ผมก็ตั้งเป็น 60 เหมือนเดิมนะทุกคนนะ แล้วก็การตั้งค่าตรงนี้พวกชื่อพวกแบบ map ตรงกลาง ผมก็จะแบบปิดให้มันทั้งหมดเลยนะทุกคนนะ เปิดไว้แค่รองสุดท้ายก็คือชื่อแค่นั้นเองนะทุกคนนะ มันรกตาเกินไปอะทุกคนผมก็เลยปิด ตรงนี้ทุกคนจะเปิดหรือว่าอะไรก็ได้นะ มันไม่เกี่ยวนะ ผมแค่แบบรกตาเฉยๆนะ ผมก็เลยไม่ได้ใช้นะทุกคน ก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคนก็จะมีแค่นี้นะในหน้าจอนะ ก็จะแบบสบายตานิดนึงเวลาเล่นแล้วมันก็จะแบบไม่เกะกะนะทุกคนนะ ก็จะประมาณนี้เลยแล้วแต่คนสะดวกหรือไม่สะดวกนะทุกคนผมก็จะสะดวกแบบนี้นะ ให้เราตั้งค่าตามแค่ด้านบนก็ได้ หรือว่าตั้งค่าตามที่เราถนัดก็ได้นะทุกคนนะผมก็จะมาเปิดแค่ตั้งค่าเพื่อเป็นแนวทางให้บางคนที่ยังเล่นใหม่หรือว่าตั้งค่ายังไม่เป็นก็สามารถตั้งค่าตามได้นะทุกคนก็จะประมาณนี้เลยก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ